สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวสุริยาได้เดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสิมาเปิดราคามาอัปเดตราคานะครับมื้อนี้ สิไปเบิ่งราคาว่าจะถือจะแพงจังไดช่วงในจังหวะอากาศบรรยากาศแบบนี้ว่าสิถือสิแพงจังไดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผมเอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับผมเอาสวัสดีครับไอ้ผม ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผัวครับผม ลูกผัวลูกกับผัวแม่กับแม่เนาะ เออ โอ้ควายคู่นี่นี่ สูงเท่าไดเดี๋ยววัดเบิ่งไป
สูงร้อยสามสิบสามครับ
สูงร้อยสามสิบสามเนาะครับควายแม่ดีแม่งามอ่างใหญ่เนาะ เออแสดงว่าลูกสองลูกสองนี่เนาะ
แม่ก็เป็นตัวที่สอง
ขันอยู่ในท้องที่เป็นตัวที่สามเนาะ
ท้องว่างครับยังไม่
ท้องว่างสิ
ครับท่านผสม
บ่ท่านผสมเนาะ ครับควายตัวนี้ท้องว่างนะครับบ่ท่านผสมพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเข้ามาเด้อครับเด้อพอเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์ให้เราเสียพี่น้องเบิ่งซะก่อนนี่ นี่ครับก้นดีก้นใหญ่ครับลูกไส้ แล้วก็แม่น้ำนมดีเนาะให้ลูกโตงามเนาะ อืมเปิดไว้เท่าไหร่ครับผมนี่
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันเอากับว่าได้เปิดแพงเนาะ ราคาเกษตรกร ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะงามดีครับกล้วยตัวนี้ เปิดไว้ที่ราคา
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันต่อรองกันเลยเนาะ
ครับผมนิดหน่อยครับต่อรองนิดหน่อย
ใกล้ไกลกับที่พ่อไปส่งฟรีได้จักกิโลครับผม
ประมาณ ห้าสิบโล
เอาห้าสิบโลเนาะเกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะนี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดีแม่ลูกคว่ำนี่ครับลูกผู้แม่แม่ครับเพิ่นเปิดไว้สามสิบห้าเนาะแล้วก็ความสูง
ร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามครับกล้วยตัวนี้ เอาย่าไอ้ฝากเบอร์ถ้าบนสิเดโทรมาหา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
เก้าสองเจ็ดหกครับ
เก้าสองเจ็ดหกจากห้อยยังครับผม ทางจังหวัด
เกียร์ดำครับเกียร์ดำ
เอ้าแกดำกับมหาสารคามตัวเนาะ แล้วสกัดลำรวยเด้อ หายคอหายโศกหายโรคหายแพ้ก็โศกใส่บารมีลำรวยครับผมโศกโศกมันมันครับปากเป็นเงินเหรียญเป็นทองครับพี่น้องทนจิตทนใจโทรมาเด้อครับลูกผู้แม่แม่ราคาเพิ่นเปิดไปสามหาความสูงร้อยสามสิบสามครับผมสวัสดีครับอาใหญ่ครับผมสวัสดีครับ ย่างต่อไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องเฮาบรรยากาศดีตาเศร้าเอาตาเศร้าเลยครับมื้อนี้ ลูกหลาสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ได้มาตัวหนึ่งแม่เฮาผู้แล้วครับนี่ ควายแม่ครับควายแม่ตัวนี้ก็ถือว่าดีครับนี่สีงามเลี้ยงดอกเราอย่างดี สูงเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบสองนะครับควายตัวนี้สูงร้อยยี่สิบสองข้อใหญ่ไหลตรงแข้งขาดี โอ้ผู้จับกะงามเออควายกะงามผู้จับกะงาม ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับย่องบ้าวสุริยา บ่ท่านไหนมีที่กาแฟ <laughs> เอาควายตัวนี้ดีเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้าหมายถึงว่าสองหมื่นเก้า ราคานี่ก็บ่ได้ตายตัวเนาะต่อรองกันได้เนาะ อ่าต่อรองกันได้เพิ่นเปิดไปสองหมื่นเก้าควายตัวนี้งามครับนี่เป็นลูกตัวใดนอครับ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมอันนี้มีใบมีหลอดบ่ครับ ใบกับมีหลอดกับมีเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านครับควายตัวนี้พี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเขามาครับ ราคากะเปิดไว้สองหมื่นเก้า ไปส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลครับผม เอาหนึ่งร้อยโลเนาะครับเกินกว่านั้นก็ยังค่อยคุยกันเนาะ ฝากเบอร์ซะครับเพิ่นจะได้โทรมา ศูนย์หกห้า
สามเก้าศูนย์
ยังก็ครับ
สามเก้า
สามเก้าศูนย์
เก้าแปดเจ็ดสี่
เก้าแปดเจ็ดสี่จากห้อยยังครับผม ห้อยอุทั้งจังหวัด อร่อยเอรำรวยเศรษฐีมั่งมีสีสุขนะครับผมส่งโศกมันหมานครับพี่น้องทนจิตทนใจควายตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้านครับสูงร้อยยี่สิบสองครับเพิ่นเปิดไปสองหมื่นเก้าราคาต่อรองกันเลยนะครับควายตัวนี้ประกันตั้มนี้มันบ่ครับครับประกันตั้มนี้นะครับผม นะครับผม เอาสวัสดีครับผมได้มาจากแม่จากผู้บ่นี่ เอาลูกยังลูกแม่ให้ลูกผู้ ลูกกับแม่แม่กับแม่ บ่บ่แม่แต่ผู้โจงเนาะเออผู้โจงนี่ผู้เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่ สามหมื่นสองเอาราคาก็บ่ได้เปิดแพงเนาะ ซื้อ สองตัวนี่โค้มหนึ่งนี่สามหมื่นสองต่อรองกันได้ ได้วัดบางจะเทียบไปว่าสูงเท่าไหร่นี่ ก็สูงประมาณร้อยยี่ ข้อสามสิบวะฮะ ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้นแหละครับกล้วยตัวนี้ ลูกแม่ ทั้งแม่ทั้งลูกเปิดราคาไปสามสอง สามสิบสองนี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจพี่น้องโทษถอมาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์ให้นี่ครับลูกอันนี้แม่ นี่ครับ ให้ลูกงามเนาะ ให้ลูกก็งามห่างแม่ก็ดูดีเออนี่แสดงว่าลูกกินนมไหมเนาะขาดน้ำเลี้ยงจังน้อย ครับเอาแม่เสื่องแล้วติ คิดว่าจักจักเดือนเราเสื่อง เดือนกว่าขับผ่านหนึ่งรอบเนาะ ขันมันบ่ขึ้นอีกก็ยังค่อยว่าเนาะ โอ้มาเสื่องแมนโอแสดงว่ามีโอกาสติดเนาะ เอาจะสั้นฝากเบอร์ถ้าพลเจโทรมา ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าหนึ่ง
สองหกเจ็ดสี่
สองหกเจ็ดสี่จากย่าอย่างครับผม เอาทางจังหวัดเลยครับผม เอากับเจ้าเก้าตัวเนาะเอาสวัสดีครับผมส่งๆมันหมานะครับเด้อพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเขามาครับควายงามแม่ลูกคว่ำครับลูกแม่แม่แม่เนาะครับเนาะเป็นว่าพ่อแม่ตั้งแต่ผู้จูงแล้ววะนะขอบคุณครับผม เอาครับวันนี้ ย่างไปหาพี่น้องจะเข้าซะก่อน นี่ครับขั้วใหญ่หลายอยู่เดี๋ยวบาสุริยะสีย่างตามคนเฮ้ยมันจะเจ้าได้กันหมดละราคาก็ได้ อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมันนี่
มาสองตัวค่ะ
สองตัวอันแม่เฮือผูครับนี่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่อนุญาตยามมันทางไทยโอ้นี่ครับอ่อนท่อหนาเนาะ
แม่หนา
โอ้ยหนาไหมหนาสวยหนางามอ่องข้อก็ดีดีเล็บใส่ได้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยืนงามเปิดตัวนี้สูงเท่าไรเดี๋ยววัดบ้างไปครับผม
ร้อยยี่สิบสี่ค่ะ
ร้อยยี่สิบสี่นาะครับร้อยยี่สิบสี่ก้นบักนาวตัดโอ้อ่อนท่อนหางเนาะ
แม่ค่ะ
ซื้อโตแถมหางเด้
แม่ค่ะ
ขันจะได้หางให้ซื้อโตขันจะได้โตให้ซื้อหางไปเพิ่นว่าประกันตำหนิบ่ครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
ประกันตำหนิทุกอย่างครับกล้วยตัวนี้ข้อเบาดีเชื่อดีเนาะ
ค่ะ
หน้าตาดี สูงร้อยยี่สิบสี่มันบ่ครับ
แม่ค่ะเง่าเง่าปาก
เงาอาดลาดสูง
แม่ค่ะ
ควายตัวนี้อนาคตนี่สูงเนาะ
สูงค่ะได้แม่ค่ะแม่
สูงบ่ต่ำ บ่ต่ำก็ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเนาะ
แม่ภาษาปากชุลินค่ะ
สายป่านทุรินมันบ่
แม่ค่ะ
เอาครับควายตัวนี้เปิดไว้ราคาที่ตัวไหนครับผม
สองหมื่นห้าค่ะ
เอาก็บ่ได้เปิดแพงเนาะ
แม่
บ่ได้เปิดแพงราคานี่ก็คุยกันได้เนาะ
เปิดให้ไปเลี้ยงต่อไปพัฒนา
ไปเลี้ยงต่อราคาแบ่งปันเนาะ
อ่า
ใส่แล้วครับอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยค่ะตัวนี้ห้า
สองหมื่นห้าแม่เขาผู้
ปูค่ะตัวนี้ลูก
ผู้
ลูกชายเจ้านครหลวงค่ะ
ลูกชายเจ้านครหลวงเนาะอ่ะควายตัวนี้โอ้อ่อนซ่อนเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะเขาไง
เขาเขาใหญ่เขาขั้วใหญ่อันห้อยมือรถเจ้าพกหวีมาเด้อมาหวีให้มันเด้อ ถ้าน้ำมันบอกกอกครับ หวีให้มันพร้อม โอ้ตีนรีบกองนุกกองเนาะตีนเรียบกลมดี
ค่ะ
ควายตัวนี้สูงเท่าไรก็
ร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดควายเถือก ลูกนครหลวง
แม่นค่ะ
เปิดราคาไว้
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้านาะครับสองหมื่นห้าครับควายตัวนี้ เอาข้อใหญ่ไรตรงเนาะ
ค่ะ
เป็นแต่เป็นพอบอกพอพันเนาะ
ค่ะ
ตัวแม่เผือบ่ได้นี่ใหญ่ขึ้นเนาะ <laughs> เอาไปถ่าจับสัตว์เนาะไปถ่าค้มฝูง
เอลดีค่ะ เอล ดี
เออเอลดีเอาฝากเบอร์ซะห้อยบ่นี่
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหกค่ะ
เจ็ดห้าเก้าหกจากห้อยยังครับผม
ค่ะห้อยอยู่เสรภูมิค่ะ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับสกสกมันหมานะครับผมเด้อพี่น้องทนจิตทนใจโทษทับขึ้นมาเด้อครับโทษทับบ่ท่านนี่เนาะ
แม่ค่ะ บ่ท่านเลยค่ะนี่
อืมครับเพราะว่าคุ้ยงามมี
ของดีเอามาแบงออกจากฟาร์มค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวเจ้าเจ้าสีไลงัวไปพี่น้องให้เจ้าไรซาโลเล่น้ำก้นไป เจ้าเจ้าสีไลขึ้นรถพุ่นละ จุดหมายปลายทางกับที่บุญต่างประเทศดูตัวนี้ก็ได้เอาไป อืม เอาเลาะมาเบิ่งทางนี่ครับพี่น้องเลาะมาเบิ่งทางนี่จักหน่อย เลาะคนหลายเด้อครับมันนี่ ไอ้ว่าที่ไอ้ ได้มาจากตัวจากแม่มันนี่
สองตัว
สองตัว
สองสามเดือนแม่
เอาที่ภูที่นี่ ภู สูงเท่านี้น้องครับผม ร้อยสามสิบสี่ กล้วยตัวนี้สูงร้อยสามสิบสี่ครับผมห่างสูงเนาะไม่ลูกตัวไหนเนาะ
ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าเนาะ มันสิได้เสียสายคือยังมันออกมูลาเนาะ
เหมือนไหมครับติดโมลาไหม
โอ้ติดมูลาเนาะ เก้าเจริญ ติดมูลาโอ้ตีนอ่อนท่อนเนาะตีนเนาะ
เอาไประเบิด
ฮะ
เนี่ยก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบคนเลย
แม่นบ่
แม่นครับ
เออ
สร้างหลังนี้
โอ้หน้าตาดีกล้วยตัวนี้ เป็นแต่แอลดีน้ำพร้อมเนาะ <laughs> เป็นแต่แอลดีน้ำพร้อมมูลา เปิดไปเท่าไหร่เนาะครับนี่ เท่าไหร่ก็
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดเอากับบ่ได้เปิดสูงเนาะ เอาไปค้มฝูงเอาไปจับสัตว์เนาะ
แม่นไปจับสัตว์
แต่เก่าควายควายนี่ควายแม่เผือบ่ได้เนาะ ได้จังหวะแล้วเสียบบ่ดิแม่นบ่ เอาเปิดไปสามหมื่นแปดแม่นบ่ก็หือ สามหมื่นแปดราคาต่อรองกันนี่เนาะ เอาลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครบ
เพราะว่าควายตัวนี้มีเสื้อสายมา สายอะไรอีกตัวหนึ่ง โอ้บ้าน้อยเปิดเท่าไดนอนนี่
ว่าหน่อยเปิด
เปิดเท่าไดไปเห็น เมื่อนหาเอ้าคันว่าตัวนั้นเปิดถือแล้วตัวนี้ยังเปิดถืออีก นี่ นี่ครับควายตัวนี้ลูกตัวไหนพ่อหูบ่นอ เออเอาควายงามเนาะ เออลวกหลอดพอบอกพอพันบางจังหนึ่งก็คือจังสั่งกุดรบางจังหนึ่งก็คือจังเก่าเจริญเนาะ เอา เปิดไปเมื่อนหา ราคากับต่อรองกันได้ เอาสวยครับมันนี่ฝากเบอร์ถ้าเพิ่นจะได้โทรมา ศูนย์เก้าสาม ห้าสี่เก้า เก้าสามห้าศูนย์จากห้อยยังครับผม ห้อยเทียนเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับส่งส่งมันหมานะครับเด้อครับผมเอามือนี่พี่น้องมาหลายครับผมอ่ะไปเบื้องโตต่อไปครับ
ย่านแล้วย่านแล้ว
เพิ่นต่อร่องกันเพิ่นได้ต่อร่องเอาเดี๋ยวย่างหาห้อยก้อยจะเข้านะครับผมสวัสดีลูกหลานสวัสดีครับสวัสดี <laughs> ส่งหมานห้อยห้อยก้อยสวัสดีครับ เออได้มาจากตัวครับมันนี่
มื้อนี้ได้มากว่าหกอ่อน
ตัวเดียว
หกล้อหนึ่ง
โอ้หกล้อหนึ่งเออบ้านสุริยะกับหูหนวกดิ เออ สูงเท่าไรครับนี่
ร้อยสามแปดสามเก้า
ร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบเก้ามาตัวเดียวหรือมากับลูก
ถ้าแม่ลูก
เอาแม่ลูกลูกกับแม่
ลูกกับแม่
แม่กับแม่
แม่กับแม่
พ่อโจง
ลูกกับแม่
พ่อโจงกับแม่
แม่มันละทับแล้วอีก
เอาแม่ทับแล้วตี แม่ทับแล้วครับกล้วยตัวนี้จักเดือนแล้วเนาะคิดว่า
รอบตัว
รอบตรวจเนาะแสดงว่าพลาดรอบแล้วเนาะรอบสองรอบแล้วเปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่
ต้นนี้เปิดไว้หาหมื่นเก่าเลย
ห้าหมื่นเก้าเนี่ย ก็บ่ได้เปิดแพงราคานี่ซ้ำว่าน้ำต่อรองได้ ข้อใหญ่สูงหนังหนาอ่างใหญ่เนาะ ป้าโถ เป็นได้กินหญ้าดีเนาะครับเนาะ
หนาไง
หน้าใหญ่หัวใหญ่กะโหลกใหญ่ ควายตัวนี้ถือว่างาม
แล้วมันเปิดเข้าขึ้นได้ไหม
นี่เขาใหญ่ เอาควายงาม ควายดีเอิกบักพร้าวใหญ่เนาะกินเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้ เปิดราคาไปเท่าไหร่ก็เว้าไม่เนี่ย
หาหมื่นเก่า
ห้าหมื่นเก้าเนาะ เอาพอตีอนุญาตยังถามเลยได้ป่ะนี่ อ่ะครับให้รถไปสักก้อนครับผมป่ะนี่
พี่พ่อ
อ่ะไป ไป ไป นี่ครับห้าหมื่นเก้าราคามันก็ต่อรองก็ได้ อันนี้แม่นแม่ลูกบ่
แม่นค่ะ
อันนี้ลูกตีนี่
ลูกแม่หมดเลย
อันนี้แม่
นี่แม่แม่ท้องห้าเดือนเหรอ
อันนั้นตัวนี้แม่นลูกของตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวนี้
อันตัวนี้แม่ของเป็นลูกลูกของตัวนี้
แม่นจ้ะ
เอาบ่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่คู่นี่
พวกนั้นเปิดไปสามหมื่นแปดแต่ประกันท้อง
สามหมื่นแปดประกันท้องพร้อม
ลูกกับตัวแม่
ลูกกับตัวแม่แม่กับแม่แม่เออลูกกับตัวแม่เพื่อเผื่ออยู่ในท้องอาจจะแม่
แม่จ้ะช่วย ช่วยลูกตัวที่สองในท้องนะ
ในท้องนะครับผม นี่ครับ ควายตัวนี้ถือว่าดี เดี๋ยวครับย่างไปเบิ่งจังหน่อยครับผมมานี่ เปิดมาสามสิบแปดต่อรองกันได้เอาห้อยก้อย ฝากเบอร์ซะเอา
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้า จาก ห้อยก้อย
ละเอ็ดอ่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ห้อยก้อยถามนะครับในแม่นผูนั่นเปิดเท่าไหร่นั่น สองห้า สองห้าเนาะ
ครับผม
เปิดไปสองหมื่นห้า
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญแมันบ่
ครับ
โอ้ตีนเล็บดีเนาะ
ครับ
นี่แม่เขาใหญ่นี่
สูงร้อยสามสิบสี่
สูงเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่นะครับควายตัวนี้งามห่างดี
กล้วยเขากลมอยู่
เลี้ยงไปอีกจังน้อยนี่บ่มันธรรมดาสูงร้อยหกสิบเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
บ่แน่ดิควายตัวนี้เนาะ
แมนแมนแม่มันใหญ่เด้
เปิดไปเท่าไหร่ก็ครับผม
เปิดไว้สองหมื่นห้า
เอาก็เปิดถือเนาะ
บ่ได้ไปส่งไกลครับ
บ่ได้ไปส่งไก่
แมน
เออฮะเทพี่น้องอยากให้ไปส่งฟรีได้จักกิโลเนาะ
ได้บ่เกินสามสิบโลครับ
สามสิบโลเนาะ
แมน
ขันยกใกล้ขามทงสิจูงไปให้เนาะ
ครับครับบ่ได้เปิดหลาย
เออ บ่ได้เปิดหลายเปิดสองหมื่นห้า เอาควายตัวนี้ถือว่าดีครับนี่เอาพี่น้องทนจิตทนใจเพิ่นอยากโทรมาหาอยากได้ควายพอบอกพอพันนี่ละเอาไปถ่ายจับสายไปถ่ายผสมพันธุ์นี่ละมีเบอร์ฝากบ่ครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เบอร์
โอ้ยศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้า
ครับ
เอาจางห้อยก้อยเจ้าเก้าเนาะ
ครับผม
เอารำรวยเศรษฐีมั่งมีสีสุขนะครับสวัสดีครับผมโศกโศกมันมันครับนี่พี่น้องทนจิตทนใจอยากได้ควายถือควายดีควายงามโทรมาหาห้อยก้อยได้ครับเด้อเจ้าเดือนนะครับสวัสดีครับย่างเลาะไปเบิ่งคือเก่าแหละครับผมย่างเลาะไปหาพี่หาน้อง นี่ครับ ย่าไอ้ สวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมันนี่
ได้มาโคมนี่แหละครับ
โคมนี่
ครับ
อันมันลูกที่เป็นบ่นั่น
ลูกครับ
เดี๋ยวเบิ่งปากลูกจะเข้าเด้อ
ลูกลูกแม่
ลูกแม่
แม่กับแม่ผู้จูงกับผู้แม่
<laughs> ลูกกับแม่แม่กับแม่พ่อจูง
ผู้แม่
ผู้แม่
ครับ
เออเอา เอาลูกงามเนาะนี่แม่ลูกงามดีหางก็ดีหางใหญ่ แม่กับก้นใหญ่ก้นบักเบือตัดลูกก้นบักนาวตัด โอ้ยอ่อนซ่อนหางเนาะนี่แม่ หางก็ใหญ่เป็นพวงเป็นพวง หูเนาะ เอาควายตัวนี้นี่ความสูงในวัดลงไป
ผมรับร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับ
ลูกนี่มันสิใหญ่เป็นหนาโยบ่ได้วัดไกลเนาะนี่ เอาเปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่
เปิดไว้หาหมื่นห้าครับ
เปิดไปหาเมื่อนหาได้พี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อเด้อหาเมื่อนหานี่ งามควายตัวนี้เสื้อหนึ่งโอ้มีทองไป
เพิ่นว่าท้องเหรอเดิครับ
เพิ่นว่าทองเนาะแต่พระท่านตรวจ
บ่ครับ
ขันจากหู้ก็ไปรุ่นเอาเนาะเอาไปตรวจเอาหรือว่าเสียตรวจให้ก็ได้ขันเนาะ
ครับ
ขันมีก็ยังคอยซื้อราคาทอง
ครับ
ขันทองพระท่านมีก็ยังคอยซื้อราคาคุยกันเนาะ
ครับผม
เอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์เพิ่นนะสั้นเบอร์ศูนย์
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปดจางห้อยยังครับผม
ก็เบี้ยวครับ
เนี่ยกับเจ้าเก้าเจ้าเดิมเอ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งส่งมันมาด้วยครับเด้อเอาพี่น้องทนจิตทนใจควายทั้งสองตัวนี่จากคุณพ่อเบี้ยวนี่พี่น้องโทษทักเขามาด้วยครับโทษซาบ่ท่านนี่ครับเพราะว่าควายนี่ลูกแม่แม่กับแม่แล้วก็ราคาบ่แพงครับเพิ่นเปิดไว้ราคาพ่อไปพ่อมากครับผม